ทำไมเราถึงมาขายก๋วยเตี๋ยวสิบบาท แล้วก็พวกส้มตำสิบบาทนะครับ
เหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะจ้ะแต่นี้นะก็เลยว่า ให้คนทานแบบพอทานได้เราก็พออยู่ได้ ก็แบ่งปันกันไป
ครับ
จ้ะ
แล้วทุกวันเนี้ยมีลูกค้ามาทานเยอะไหม
เยอะจ้ะ
เยอะ
เยอะจ้ะ
แล้วขายเป็นอะไรยังไงบ้าง
แล้วที่ร้านเนี่ยเอ่อเรามีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
มีน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟ
ครับแล้ว
สิบบาททุกอย่างเลยเหรอ
สิบบาททุกอย่างจ้ะ
แล้วส่วนส้มตำล่ะส่วนส้มตำ
ส้มตำก็จะมีปูปลาร้าตำไทยตำเอ่อหอยดองแล้วก็มีลาบมีน้ำตกมีข้าวเหนียวจ้ะทุกอย่างเริ่มต้นที่สิบบาท
ทุกอย่างเริ่มต้นที่สิบบาท
จ้ะ
แล้วถ้าเขาจะใส่เอ่อใส่ถุงทานกลับบ้าน
ก็ราคาเดิมจ้ะ
ก็ราคาเดิม
ไม่บวกราคาเพิ่มใช่ค่ะ
คือวัตถุประสงค์เราที่เราต้องการขายสิบบาทเพราะอะไร
ก็คือหนึ่งก็คือแบบว่าเรารู้ว่าตอนเนี้ยคนค่าครองชีพมันแพงด้วยพี่เหมือนแบบเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นเทคนิคในการเรียกลูกค้าเราขายเยอะลูกค้าดีกว่าดีกว่าขายช้าๆจ้ะอืม
อนาคตต่อไปเราจะขายราคาเนี้ยไปอีกนานแค่ไหน
ยังขายราคาเดิมอยู่พี่ <laughs> ตอนนี้ขายราคาเดิม
นานจ้ะ
ก็ยืนยันว่าต่อไปจะกี่ปีก็จะขายราคาเนี้ย
ใช่ค่ะยังขายราคานี้แหละ
แล้วอยู่ได้เหรอ
ได้อยู่ได้จ้ะก็พออยู่ได้อ่ะอืมกำไรเล็กๆน้อยๆแต่เราก็พออยู่ได้อ่ะใช่ใช่ แล้วมันเอาคนเยอะดีฟ่าใช่คนมากินเยอะ
ประจำเลยฮะ
ใช่ค่ะ เป็นทหารแกมาทานประจำนะจ๊ะ
อ๋อ
คือมามาไอ้ที่ซื้อ
ซื้อมาเก็บไง
ไม่ได้เก็บก็แหมอันนั้นเขาขอไปใช่ไหมซื้อใหม่
ส้มตำ เอาส้มตำไทยสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นที่ของวัดจ้ะ
ก็เพิ่งจะเสียหลานไปอายุสิบหกตกน้ำตรงนี้
โอ้โฮ
ตรงไหนอะ
กำลังน่ารักเลย
มันเป็นไรไหม
ลุง
ซื้อกินยากอะ
คุณลุงมาทานที่นี่บ่อยไหมครับ
ครับ
ครับทำไมถึงเลือกมาทานที่นี่
รสชาติดีแล้วก็อร่อย
ฮะ
มันก็สิบบาทแค่นั้นเองอะ
ครับผม
ครับ
วันหนึ่งเอ่อครั้งหนึ่งที่มาทานเนี่ยทานทานกี่ชาม
สองชามแล้วนะ
สองชาม
พอละสามชามมันก็จะอืดไป
อืม สองชามก็ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบบาทครับ
อิ่มเหรอครับ?
อิ่มครับ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
โดยใช้ได้เลย
อืม
ไม่ต้องเติมเลยพอทำมาแล้วเนี่ย
อืม
อืม